เวลาดีนะที่เริ่ม เติมพลังมาตั้งท่า กราบมิตรหลักแฟนศรัทธาความหันษาพวงเริ่มต้นมาล่ำลองสุฐานฟัง หนูภารวิเศษศิลป์ยังบ่ลม แฟนแฟนจมยังถามหา นักร้องดังผู้นำพาสิสืบสารจันลงไว้ ให้โด่งดังไปทางหน้าขอเวลาพิสูจน์แน่ บั้นปทุมราชเด้อพ่อแม่ ขอยืนหยัดรับใส่ศรัทธาไทยผู้สุคน สลาวุธกลุ่มยังเป็นหลักแกนตน ดูแลซอยบริหารผู้จัดการของทางวง ซอยกันเต็มที่ ผมพฤหัสขอน้อมถนอมน้ำบ่ลำลืน คืนนี้มารับใส่ มาลำให้พ่อแม่ฟัง อี นอ